สุภาษิตไทยมีมาแต่โบราณ ให้เราสานต่อ อย่าปล่อยทิ้งไป น้ำขึ้นให้รีบตัก จงทำให้ช้า โอกาสมาต้องคว้าให้ทันใจ ฟังให้ดี จำไว้สุภาษิตไทย ความหมายดีอย่าลืมไป คบคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหา เอาไว้เตือนใจเรา สุภาษิตไทย ลูกไก่ในกำมือเราต้องเมตตา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว จริงแท้ อยู่กับที่ วิตกจริตไป เราต้องก้าวหน้า ไม่หยุดพักผ่อน ฟังให้ดี จำไว้สุภาษิตไทย ความหมายดีอย่าลืมไป คบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหา เอาไว้เตือนใจเรา สุภาษิตไทย ลูกไก่ในกำมือ เราต้องเมตตา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว จริงแท้ อยู่กับที่ วิตกจริตไป เราต้องก้าวหน้า ไม่หยุดพักผ่อน ฟังให้ดี จำไว้สุภาษิตไทย ความหมายดีอย่าลืมไป คบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหา เอาไว้เตือนใจเรา สุภาษิตไทย ทุกคำกล่าวเตือนมีความหมายลึกซึ้ง ให้เรานึกถึงอยู่ในใจเสมอ เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง เราต้องมีสติ ไม่ตามคนอื่น ฟังให้ดี จำไว้สุภาษิตไทย ความหมายดีอย่าลืมไป คบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหา เอาไว้เตือนใจเรา สุภาษิตไทย สุภาษิตไทย เอาไว้เตือนใจ ให้เราจำไว้ลืมไม่นะ ชีวิตเราจะดี เพราะสุภาษิตไทยเป็นเพื่อนในใจตลอดกาล
ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งเฉลยนะครับ คำตอบคือนกสองหัว ความหมายทำตัวเข้ากับทั้งสองฝ่ายที่เขาไม่ถูกกัน โดยหวังประโยชน์เพื่อตัวเอง ภาพที่สอง ภาพที่สองเฉลยนะครับ คำตอบคือลูกไก่ในกำมือ ความหมายผู้ที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจไม่มีทางหนีหรือทางต่อสู้ ภาพที่สาม ภาพที่สามเฉลยนะครับ คำตอบคือ กาคาบพริก ความหมายลักษณะที่คนผิวดำแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีแดง